ฮะ อืมช้าไปว่ะเพื่อนโหโทษเลย กลางกูบนกู <laughs> อืมก็เข้าออกกับเราอ่ะ เฮ้ยทำไมตัวมันถึก สวยเพื่อนสวยครับ เอามึงก่อนเลยเนี่ยมึงก่อนเลยเนี่ย เออมึงก่อนเลย สวัสดีครับกินกับผมเช่นเคยนะฮะกับจากช่องHopesGaming อ่ะวันนี้เราอยู่กับ Yan offlane กันด้วยกันนะเพื่อนเราชนกับอาเลน offlane เนาะเอา XQ มาด้วย เขาดูช่องเราเนี่ยเลย <laughs> เขาเอา XQ เข้ามา มาเราอยู่กับ Yan offlane กันนะครับ ตัวเรามันยังเห็นเลือดสู้เขาไม่ได้ต้นเกม ตัวเราต้นเกมสู้ใครยังไม่ค่อยได้หรอกเพื่อนถ้าไม่ลุมอ่ะ หมายถึงเราลุมนะไม่ใช่เขาลุมนะ โอ้ยทองร้อง เดี๋ยวแดงอยู่ โอ้ยอยู่ข้าวอยู่ข้าวอีกแล้ว อ่า ลุมปะวะ กูว่าแล้ว หายนะอาเลนหายนะ แต่เขาจะเสียคีปไปน่ะ โอ้เสียคีปหมดเวฟเลยเว้ย จอเล็กก่อนจอเล็กโอมิ แล้วก็อาจจะขึ้นเป็นทอยเนาะ เวลาผมเล่นยา เวลาผมเล่นยาผมไม่ค่อยชอบออก full damage นะเพื่อนๆมันสายส่วนตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องโผล่นะไม่ต้องโผล่นะเพื่อนไม่ต้องโผล่นะ เฮ้ย มาเพื่อน มายืนทำตรงนี้ ยืนทำตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันกดแรงอ่ะไม่นับอ่ะผมตามหมด ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน มันเก็บสัตว์แล้วแตกปลาปะวะเนี่ย ตัวเราจริงๆมันก็ใช้ cooldown หน่อยนึงนะเพื่อนๆไอ้เจ้าหยาเนาะเวลาเวล12ถ้า cooldown น้อยมันก็ลำยากอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ต้องขึ้นตัดเลือด ตอนนี้ต้องขึ้นตัดเลือด อาจจะต้องขึ้นนะผมไม่รู้ว่ารอเรียวเขาจะออกวะนะ แต่ส่วนตัวผมออก อย่างวะ อะไรวะเอ้ยเน็ตเอ็งหลุดเหรอเพื่อน เน็ตหลุดหรือเอ็งมาโยนมาเนี่ย เอ้าอะไรวะ โอเคนี้ดูแล้วน่าจะ ไม่ยาว <laughs> คิดว่านะ แล้วฝั่งนู้นดูเขาเล่นไม่ค่อยได้นะ นี่ก็พยายาม นั่งเล่นเพราะว่า ช่วงนี้มัน งานมันเยอะด้วยนะผมก็เลยยังไม่ได้ปั้นเท่าไหร่นะช่วงสองเดือน3 เดือนเนี่ยไม่สบายด้วยงานอีกโอ้สารพัด ทำไมอ๋อ เขาเล่นอะไรของเขาอยู่วะ อะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะลงให้เพื่อนดูแล้วว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งนู้นเนาะ น่าจะมีการพิมพ์ด่ากันเกิดขึ้นหรือเปล่า หรืออย่างไร อืม อืม บิ๊ก อ่า อืม อืม บิ๊กนะ เราเขาพลิกไปแล้วเนาะ เหมือนอาเรียนมันล่อวีล่าไปตายไงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วต้องมีการกระทบกระทั่งอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฝั่งนู้น ไปดีกว่ามานา ก็หมดแล้ว ก็ไปก็ได้ เอ้า เก็บหลังป้อมเฮ้ยตีป้อมตีป้อมลูกไม่เอาอะอะไรเขาเริ่มละ โอ้ยรีเทียนอะไรดีโอ้เดี๋ยวเราไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ว่ะข้างบนอ่ะ เอาวะ พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต ใช่ไหม โอ้ไปตามหมดแล้วนะ มันมาแล้ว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 
Now, the others listen to you.
นะ ช้าไปว่ะเพื่อนโหโทษเลย ช้าไปนิดนึง เครื่องวาร์ปรุ่นนี้ไม่ดีเลยเนี่ยช้าเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมาน้ำหมดนะเพื่อน เราเรียกมันรับตัวถึกสบายอยู่แล้วอ่ะ แต่นะเพื่อนกูมาน้ำหมดนะเมื่อกี้ โอ้ยหมาม่วงเคลียร์โหดจังวะ โอ้ย โอ้โหจะร่วมกันหน่อยได้ไหม เวฟก็ต้องทำ ทีเดียวเพื่อน โอ้เอคิว <laughs> เราก็ลืมแล้วว่าทอสมีเอ็กคิว มูลาแล้วก็มูลาแล้วเข้าแล้ว มูลาเข้าแล้ว เดี๋ยวผมไป damage เลยดีกว่า ออกดิวิเจอร์ดาบแดงแต่เกิด <coughs> อ้าวกลางกู <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยนะครับ กลางกูบนกู กลางกูบนกู ก็เข้าออกกับเราอ่ะ เฮ้ยทำไมตัวมันถึก สวยเพื่อนสวยครับ ป้อมครับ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  ป้อมครับขอด้วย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 ครับ ดีครับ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  recovery ครับไม่ครับกลับบ้านครับ อือหืออือหืออู้หูอู้หูทำไมมันถึกอย่างนั้นฮัลโหล ถึกจังวะนี่ไปทานเหรอ มูลาเสร็จปุ๊บ โอ้โห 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 เฮ้ยมันฟิกมันฟิกมันฟิก สวยครับนี่ โอ้ เออ กวนตีนหน่อยเดินกวนตีนหน่อยไม่ได้กวนตีนคือเรายักรอให้เพื่อนเรามายิงนี่แหละไม่ได้กวนตีน <laughs> แต่แค่สภาพมันดูเหมือนกวนตีนเฉย แหมมึงจะวิ่งมาจุ๊บนี่นะแต่ถ้าผมไม่มีทอยมีล่ามันยัดผมจุดเดียวก็ตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี ตายมา มันก็ว้าบกลับนะเพื่อน โอ้ damage กู เอ้ยกู กด skill 2ไม่ทันดูดินะนี่ผมค่ะผมมีมุลานะ damage ผมมันยังเบาบางเลย เออ อยากมีมุลาเนี่ย damage ยังเบาบางอยู่เลย ต้องไปเว damage แล้วว่ะดาบแดงอีบิเชอร์ก็ตายเกิดเนาะตัดเลือดผมไม่ออกแล้วกัน แต่จริงมันก็น่าออกมาตัดเลือดตานี้ หรือว่าต้อง ทิ้งเดอะดิบิเชอร์แล้วขึ้นเป็นตัดเลือดแทนดีกว่าเพื่อน แต่เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเออค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน เฮ้ย โอ้ยถึงเวลยิงอะเพื่อน โอ้โห ทำไมตัวมันตีไม่เข้าเลยวะ เฮ้ยผมว่าผมก็ทำครบแบบกูครบแล้วนะหรือว่าเรายังไม่เวล12วะ ผมว่าผมก็ลำอยู่นะเอาเลเวลดูเอลมาต้องเวล12ก่อนเนาะมันถึงจะเจาะเกาะ 95% ใช่ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาพลังแฝงเออถูกแล้ว เออใช่เอามาถูกแล้วพลังแฝงอ่ะ โอ้ โหตอนนี้เรารับ damage ก็ใช้เล่นเหมือนกันนะเนี่ยทางนั้นอ่ะ แต่ว่าต้องมีดาบแดงว่ะ ไบโอเองแรงมากโบ๊ะบะโบ๊ะบะโอ้โหไบโอมันต้องแรงแล้วแหละ บัตรอยู่กลางบัตรโปกลางบัตรโปกลาง ดีอุ้ยมันถึกจังหวะบัตเตอร์ไฟ รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อน ถอยถอยเพื่อนถอยถอย อัดอัดนะ ผมว่าเราทำเว็บกลางขึ้นมาก่อนได้มั้ย เอ้ยยุ่งละยุ่งละลิงลิง ไปซ้อนไปซ้อนเพื่อนไปซ้อนเพื่อน โอ้โห โอ้โหยุ่งละ โอ้โห ไม่ได้ขยับ ไบโอเราแทงเองแล้ว โอ้ เทลมันก็เริ่มแรงแล้วว่ะ ไม่น่าสนเลยจังหวะเมื่อกี้ เริ่มละเริ่มโยนแล้ว <laughs> เริ่มโยนแล้ว ไอ้ยิงจังหวะเมื่อกี้อย่างว่านะถ้าจังหวะเมื่อกี้เราไม่รับ เราก็ไม่ตาย เพราะว่าผมไม่กะตอนแรกผมกะจะวิ่งไปรับ คือบางจังหวะบางทีเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าบางจังหวะถ้าเรารักเพื่อนบางทีเราอาจจะพลาดก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ มาใหม่ เอาใหม่ ต้องอ้อมไปเอาเทลก่อนนะ สวย ดีผมรับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะโดนวีล่าแม่งแรงว่ะไม่มีทอยอ่ะ วันนี้ขนาดวีล่าเงินเขาก็ 6,000 พอๆกันนะเนี่ย ไม่ไหวว่ะ จังหวะหนึ่งไม่ work อะ ปกติถ้าผมเล่นหยานี่ผมก็ไม่ค่อยได้ออกของแบบนี้หรอกนะ ผมจะออกเป็นดาบแดงโอมิแล้วก็ขึ้นก่อนสะท้อนแม่ก็ล็อกชิวเนาะ แล้วก็ แต่ตอนนี้ damage เราบางมากเลยว่ะ ฝั่งนู้นเขาหนากันจังวะ เพื่อนผมจะเกิดเพื่อนไม่ยอมเพื่อนผมจะเกิด ยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้ย เอ้ยเย็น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  ยิงหน่อยเพื่อน ยิงหน่อย โอ้ย รีกันว่ะผมไม่ไหวผมโลมาก โลบอดี้โลบอดี้บอ โอ้ยได้ดาบแดงเอาไอ้นี่เอาเป็นดิวิเชอร์กันไป เอาไปกดถึกอะไม่ออกมาละเอาลงแต่เลือดอะ แล้วเธอ อุ้ยกูจะตาย เนี่ยใจเองมันไม่ได้อะเพื่อนมันไม่แพ้หรอกแต่รอกูด้วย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  เอามึงก่อนเลยเนี่ยมึงก่อนเลยเนี่ย มึงก่อนเลยโน่นโน่นข้างบนข้างบนข้างบน เออมีใครช่วยกูไหมไม่มีใครช่วยกูเลย อ้าวคลิปยิงกูตายฮัลโหล <laughs> คลิปยิงกูตาย ดิมิเจอร์ไป ตุ๊บปุ๊ สวยจ้าคลิปพาวเดอร์ อันนี้ก็เข้าเหมือนกัน <laughs> โอ้โหรอดได้ไงวะน่ะ พกอะไรมาวะ กูโดนคีบตีตายกูโคตรเขินเลยครับเพื่อน <laughs> ตา15เกิดแล้วเด้อ ตาหน้าเล่นอะไรดีอีจิโกะไหม คุโรสกิ คุณคุโรสกิ กำลังไปเพื่อนกำลังไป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  ลงแครี่ไปก่อนเลย ผ่านละ ผ่านละโอ้ยกูโดนมันจุบอีกโอ้ยเป็นกรรมกูอีกอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> ผมว่ามันแปลกๆนะ ผมว่ามันแปลกๆนะ <laughs> เพราะว่ามันดูแปลกๆกับตานี้ รอเลี้ยวรอเลี้ยวสวยเพื่อน โอ้โหนิดเดียวอ่ะ สวยสวยสวย เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวผมไปรีบดันล่างดีกว่าเฮ้ย ฮัลโหล <laughs> ผมว่าต้องไปทำล่างแล้วทั้งนั้นอ่ะ จริงเขาจะไปเอาล่างแต่มันดูได้ปะนะ ไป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  ไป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  ผมรอฟิกยัดเข้าหลังเทลเลย เฮ้ยนี่เขาอ้อมไม่เอาแล้วว่ะ อืม อืมอืมอืมเออ ก็มันโดดใส่หัวนะเพื่อน โอ้โหมันออกล็อกชิวไปอีก กลับบ้านละ อืมอืมอืมจบ <laughs> ทีบ้าแล้ว <laughs> ต้นเกม ต้นเกมมันดูหลุดหลุดเลยเกมโหแต่ว่าอาเลน อ่อยให้กูสินะต้นเกม โอ้ยตายก็เล่นโยนแหละโอ้โหแต่ตัวมันบางจัดเลยว่ะสายนี้เข้าจังหวะหนึ่งจังหวะสองยังยากเลยเนาะ พูดละลายละลายมอทอสยังละลายยากนะเพื่อนแต่ถ้าพวกเทลปุ๊บตีทีเดียวหายเลย เอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนครับอย่างอัปเดตน้อยเกมนี้มันก็จะ สุดไปหน่อยนะสุดเกิน เอาละครับถ้าหากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับต้นเกมเองหลุดสินะน่าจะ ต้องมีการ buff ฝั่งกันเกิดขึ้นแน่เลย เอาเลยครับถ้าหากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะการกดไลค์ของเพื่อนทำให้ช่องรับตามองเห็นได้มากขึ้นนะครับ ของยังไม่ทันเลย โอ้ยรับ damage ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับวันนี้ไปแล้ว See you.